น้ำคลองขึ้นแล้วไปหาใส่เบ็ดปลานำกันเด้อทุกคนเมื่อก่อนใส่หลินไว้ประมาณ
คน
สองสามลังหั้นนะถืกดีดีมื้อนี้ก็เลยสิลองไปใส่เบิ่งหลายคนแนะนำให้หาเบ็ดหลายๆมาใส่แหน่ก็เลยสิลองหามาใส่เบิ่งก่อนสิไปใส่เบ็ดก็ต้องมาขุดเอาเหยื่อดินหรือว่ามาเอาขี้กระเดือนไปเฮ็ดเหยื่อปลาก่อนเด้อทุกคนหลังจากที่ได้ขี้กระเดือนแล้วก็ทำการไปใส่เบ็ดนำกันเลยทุกคนบ่ว่าอยู่เขตอื่นเพิ่นใส่เหยื่อหยังในการหาใส่เบ็ดนั่นนะแต่ว่าอยู่แถวข้อยจะใส่ขี้กระเดือนแบบนี้เด้อจากที่ได้ขี้กระเดือนแล้วก็คือพากันล่องเรือไปหาใส่เบ็ดเด้อทุกคนก็สิใส่เบ็ดบ่คือกันเนาะสำหรับวิธีใส่เบ็ดของข้อยก็คือจะปักหัวเบ็ดลงไปใส่ดินเลยเด้อก็คือปักลงไปแบบนี้เลยเนาะทุกคนหลังจากที่ใส่แล้วแล้วก็มาลุ้นเบิ่งนำกันเลยเด้อทุกคนว่ามื้อนี้สิได้ปลาจักโต
ก่อน หลัง คน หลังจาก แต่ละบ่อน หากะยามเบ็ดไปสามหลังมันบ่ถืกซ้ำเบิ่งมายามเบิ่งหลังที่สามนี่นี่ของเด้นี่ของ <laughs> อ๋อถืก <laughs> ปลาเคิงน้อยทุกคนเอ้ยเบิ่งเบิ่งทุกคนเบิ่งนี่เห็นบ่เห็นบ่นี่เห็นบ่เดี๋ยวมาดึงเบิ่งนำกันโอ้มือกล้องก็บ่อยู่เบิ่งกำลังสิมากู้เนาะบ่ได้ให้มือกล้องมานำมาปลดเบิ่งโอ้ยของของดีคักหั้นนะเบิ่งอุ้ยปอทุกคนโอ้ยปลาเคิงอีกแล้วปอปอโคตรใหญ่เลยปอเบิ่งใหญ่อีหลีปอแล้วรอบนี้ถึกปลาขาวเออปลาขาวก็กินคือกันเด้อเห็นบ่สายตัวนี้ตึงแห้งทุกคนบ่ฮู้ว่ามันสิถือบ่เบิ่งมาลุ้นนำกันเป็นสายมันตึงเบิ่งตัวนี้ผูกไว้เลยสายมันตึงแบบนี้ถือบ่หรือว่าหลุดแล้วอืมหลุดซ้ำเนาะมันกินแล้วมันส่วนหลายมันจะมักหลุดนี่ถืออีกแล้วทุกคนนี่หลังนี้ถืออีกแล้วมาลุ้นนำกันว่าสิถือปลาอย่างนี้เห็นบ่เบิ่ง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 ทุกคนว่าปลาหยังหลุดแล้วบ่จักนี่ข่อยว่าปลาเคิงทุกคนว่าปลาหยังนี่ปลาเคิงอีกแล้วโอ้มาอีกแล้วทุกคนนี่นี่ถืออีกแล้ว
โอ้ปลาอันนี้ก็ถือปลาเข้ามาปล่อยน้ำปิ้งสิตายน้ำมูเลย
ดูปลาหยัง ถืออีกแล้วมึงอุ้ย
อะไรวะ
หลุดบ่วะ หลุด อ้าว
บ่บ่เลง
โอ้ยังอยู่ทุกคน แต่ว่ามันหลุด โอ้ปลาเคิงอีกแล้ว มีแต่ปลาเคิงพี่น้องเอ้ยมันนี่เบิ่งป้อตัวนี้คนใหญ่เลย เบิ่ง
ห่วยละสิจูมันนะ